แล้วก็พอแบบขึ้นม.ปลายอย่างเงี้ยเริ่มที่บอกแฟตอย่างเงี้ยอัลบั้มที่ เปลี่ยนชีวิตเลยอีกทีก็ flure อัลบั้มแรก flure เนี่ยแหละ
ผมขอ flure อัลบั้มแรกที่เป็นภาพวาดป่ะที่เป็น
เออเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ยืนกันทั้งวง
อันนั้นวานิลา
โอ้ยนั้นจำไม่ได้ว่ะ
ยืนกันทั้งวงแล้วเป็นสีดำ
เพลงอะไรวะอัลบั้มแรก
ๆก็เปลี่ยนอะไรพวกนี้ไง
อ๋อ
เปลี่ยนปล่อยไปตามหัวใจ
เปลี่ยนบอกใช่
อ๋อ เป็นแบนด์ยืนโอเคนึกออกแล้ว
ใช่ ซีดีเนี่ยผมไปขโมยไอ้ต้นยี่มาแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยผมค่อยไปซื้อแบบทุกวันนี้ยังซีลอยู่เลยนะ
เรื่องเดียว อืม
ซื้อปุ๊บแล้วคุณคืนอันนั้นเขาไป
ก็เก็บไว้อยู่เพราะว่าเอาไว้ฟัง
<laughs> อันนั้นเอาไว้เก็บ
ให้หลังลาย
อันที่คุณซื้อเอาไว้เก็บ
เออ
ถือว่าดี
เออแล้วก็อย่างโตขึ้นมาหน่อยก็แบบ เริ่มไปเจอพวก
มหาลัยอ่ะ
มหาถ้ามหาชัยเหรอ
มหาลัย
มหาลัย
<laughs> มหาลัยก็ได้วานิลาเนี่ยแหละ
อืม
flure วานิลาโคตรดัง
ดีมาก
ไอเพลง
จะมีใครหนึ่งคนอ๋อ
ฤดูที่ฉันเหงาเนี่ย
เธอจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่
คนที่รออยู่อันนี้ป่ะ
ก็ส่ง
แล้วก็มีเพลงหนึ่งชื่อภาษาญี่ปุ่น
ส่ง
ชิเคนาโมซิก้า
วาซิเกกิโรชิแหละ วัสุริเตโฮชิอะไรเนี่ยผมจำความเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าจะฟังศิลปินน่ะไม่ได้หลากหลายนะแต่ฟังอะจะ
คุณลึกว่ะ
ลึก
ฟัง
เจาะ
จะเจาะเออจะไปอย่างนั้นน่ะ
เจาะเป็นถ้าสมมุติชอบอันนี้ก็จะเจาะอันนี้เลย
เออก็จะฟังไปอย่างนั้นนะ flure พอโตมาก็ เนี่ยมาได้เดอะเยอ
เยอะ อืม
มาได้โลโมโซนิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม